ส่วนพื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นเรียบเราก็วาดดูตามวงมันตามวงของไม้พวกแก่นไม้นะครับเราก็ดีไซน์เอานะครับการทำก็คอยดู อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับทีนี้พี่จ่าขออนุญาตสวัสดีครับพบกันจ่าบอยเจบีแล้วนะครับอ่าที่พี่จ่าจะขออนุญาตนะครับ ใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะครับแนะนำการทำขอนไม้เทียมแบบนี้เนี่ยครับนี่คือตัวต้นแบบโมเดลนะครับ โมเดลที่พี่จ่า สร้างขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะเพื่อเอามาให้ลูกค้าหรือ พี่ๆเพื่อนได้เห็นกันนะครับจะทำมาจากปูนปั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นตัวโมเดลเฉยๆจำลองนะครับพอของที่ออกมาเนี่ยนะครับพี่จ่าจะแนะนำก่อนก่อนที่เราจะทำขอนไม้นะครับ เราจะต้องขึ้นโครงก่อนนะครับโครงเหล็กแบบนี้นะครับเราจะเอาความยาว ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้พี่จ่าทำมาประมาณหนึ่งเมตรนะครับนั่งได้ประมาณสองคนนะครับหนึ่งเมตรเราก็ขึ้นพี่จ่าจะใช้เหล็กสามหุนนะครับเหล็กเก้าเหล็กสามหุนนะครับลักษณะของขอนไม้เนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ ด้านโคนมายันปลายเนี่ยก็จะเรียวนะครับจะไม่เสมอกันนะครับจะเป็นลักษณะของตัวนี้จะกว้างกว่า ก็ทำโครงขึ้นมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว พอเราขึ้นโครงหลักได้นะครับโครงหลักก็คือเหล็กเหล็กแข็งแรงหน่อย เราก็มาเสริมด้วยเหล็กสองหุนนะครับเสริมพาดอันนี้เป็นเป็นโซนเก้าอี้นะครับเป็นนี้เป็นเก้าอี้แบบนี้เป็นเก้าอี้มองให้ออกนะครับ มานี้นะครับ เราก็ถัก ด้วยเหล็กนะครับเชื่อมแปะให้มั่นคงให้แข็งแรงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มห่อตะข่ายนะครับอันนี้เป็น อี พี หนึ่งพี่จ่าทำเป็น อี พี ให้นะครับเป็น อี พี ให้ อี พี หนึ่งก็คือเริ่มต้นจากการขึ้นโครงก่อน นะครับเราจะออกแบบให้เป็นขอนกลมก็ได้นะครับหรือเป็นขอนแบบมีที่นั่งแบบนี้ก็ได้นะเป็นขอนเดี่ยวเพื่อประดับบ้านสวนได้นะเป็นลักษณะโปร่งนะครับมันจะโปร่งแบบ นี้ นี่ โปร่งแบบนี้นะครับนี่เป็นปูนนะครับปูนที่เรา ฉาบเป็นตัวผนังก่อนอันดับแรกโครงเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับประมาณหนึ่งเมตรในยกสองคนได้นะครับท่านสามารถเอาย้ายเข้าไปในบ้านหรือเอาไปในสวนไว้นั่งเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีตามที่ลูกค้าต้องการจะเป็นสี แบบอื่นก็ได้ออกทึบออกเทาดำ ขาวหรือจะออกแดงแบบสแลกแบบนี้ก็ได้นะครับ พอเราขึ้น โครงเสร็จนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่า มันหนักเกินไปไหมนะครับใช้เหล็กเศษเหล็กเหล็กรีไซเคิลก็ได้ครับด้านตรงที่นั่งก็ต้องเสริมนิดนึงนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับค้ำตอนนี้พี่จ่ายังทำไม่เสร็จนะครับก็คือขึ้นมาเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนสำหรับคนที่ชอบงานปั้นนะครับแล้ว อี พี ต่อไปเนี่ยก็จะ มาแนะนำขั้นตอนตาม step ไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะคงจะไม่ทำคลิปยาวเพราะไม่มีเวลา <laughs> มันต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับทั้งด้านหลังก็ทำเตาเผาถ่านนะครับตรงนี้ก็เผาถ่านอยู่นะครับ นี่ก็ พอเราขึ้นโครงแบบนี้นะครับทีนี้ตัวที่ส่วนที่เหลือส่วนโค้งเนี่ย ก็จะต้องมีด้วยนะครับส่วนโค้งเนี่ย ด้านหลังของไม้แบบนี้นะครับด้านหลังให้มันโค้งเราก็ดัดเหล็กออกมาเป็นเหล็กสองหุนดัดง่ายเราเชื่อมแตะไปก่อนนะครับแล้วก็โค้งลงมา แล้วก็เชื่อมโค้งลงมาก็จะเป็นลักษณะไม้โค้งทีนี้ส่วนส่วนเว้าส่วนตาหรือส่วนกิ่งส่วนแขนงของต้นไม้เนี่ยอยู่ที่เราออกแบบดีไซน์นะครับมันจะเป็น นูนออกมาบ้างหรือเป็นปีกเป็นตาไม้แบบนี้เป็นกิ่งไม้ที่เราตัดแล้วแบบแบบนี้ออกมาแล้วแต่เรานะครับ แต่พี่จะจะจะพยายามดูตัวอย่างนี่นะครับ จะพยายามนั่งเพ่งมันดูเออ ไม้นี่มันมีหลายชนิดมีทั้งแบบ เอ่อเปลือกแบบหยักแบบโค้งนี้หรือเปลือกเรียบไปเลยก็มีนะครับแต่ไม้พวกนี้ ก็ไม่รู้มันเป็นไม้อะไรนะครับแต่ที่แน่เรารู้ได้มันเป็นขอนไม้นะครับเนี่ยเราก็ดูนะครับตรงหัวใจมันเนี่ยตรงแก่นมันเนี่ยจะมีรอยเอ่อ รอยหยักรอยแตกของไม้ เราก็มานั่งพิจารณาดูแล้วเราก็ไปจินตนาการเอานะครับส่วนเปลือกเนี่ยเปลือกหนาเปลือกบางเราก็คำนวณเอานะครับ ส่วนตัวนี้พี่จ๋าทำขึ้นมาคือให้มองว่าเป็นรูปไม้นะครับให้ลองมาเป็นไม้นี่ก็จะมีส่วนเว้า แบบนี้ แล้วก็มีส่วนที่เป็นกิ่งแขนงของมันนะครับเราก็ออกแบบแบบนี้ส่วนพื้นนะครับพื้นจะเป็นพื้นเรียบเราก็วาดดูตามวงของมันตามวงของไม้พวกแก่นไม้นะครับเราก็ดีไซน์เอานะครับการทำก็คอยดู อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับตอนนี้พี่จ๋าขออนุญาตทำ อี พี หนึ่งมาให้ดู ในการเริ่มต้นที่จะทำขอนไม้เอาไว้ใช้งานเองหรือเอาไว้เป็นต่อยอดอาชีพนะครับจริงแล้วพี่จ๋าก็มีครูบาอาจารย์นะครับก็เลยนำวิชานี้มาถ่ายทอดเพื่อจะให้พี่น้องได้มีทางเลือกอย่างเช่นอยากต้องการหาอาชีพ ที่ทำไว้แล้วมันไม่เน่าไม่เสียแต่เป็นงานศิลปะท่านต้อง จะต้องเป็นช่างเชื่อมเชื่อมด้วยนะครับทั้งเชื่อมในตัวแล้วก็ช่างปูนผสมปูนในตัวส่วนการผสมปูนในขั้นตอนหรือใน อี พี ต่อไปเนี่ยพี่จ๋าก็จะนำมาเสนอให้ทีละ step เอานะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการที่รับชมคลิปนานพี่จ๋าก็มาบอกท่านประมาณนี้นะครับ จะทำโค้งทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะทำเป็นที่พักนั่งเลยก็ได้หรือทำเป็นตอแบบ ผ่าหงายตั้งเหมือนที่พี่จ๋าทำอยู่นี้ก็ได้ นะครับเนี่ยเอาลงแบบนอนกับพื้นอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านก็ดีไซน์เอา เราแค่มัดตะแกรงมัดตะแกรง ลวดนะครับมัดสองรอบนะครับเดี๋ยวพี่จ๋า ตอนที่มัดตะแกรงก็จะนำมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมกันไปจะได้ไม่เบื่อนะครับเพราะว่าถ้าดูคลิปยาวไปมันจะน่าเบื่อนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้และคลิปทุกคลิปที่พี่จ๋าทำไว้หากว่าเห็นว่าเป็นสาระมีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อเป็น แรงบันดาลใจหรือเป็นหนทางทางเลือกให้กับพี่น้องที่กำลังมองหาอาชีพนะครับในการจัดสวนหรือต้องการทำเองจัดสวนเองหากท่านมีฝีมือช่างช่างอยู่แล้วนะครับเป็นช่างเชื่อมอยู่แล้วหรือเชื่อมไม่เป็นแต่ถนัดด้านการปั้นปูนก็เอา ลวดหรือออกแบบเหล็กเนี่ยไปให้ช่างเชื่อมเขาเชื่อมให้ก็ได้นะครับค่าแรงก็ ว่ากันไปนะครับถามว่า ตัวเนี้ย ใช้ปูนอยู่ประมาณ น่าจะเกือบเกือบลูกได้เพราะว่ามันจะใช้อัตราส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่เหมือนปูนฉาบทั่วๆไปไม่เหมือนปูนก่อนะครับมันเป็นปูนที่เราเอามาขึ้นรูปเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมที่ค่อนข้าง สัดส่วนที่ค่อนข้างบังคับนิดนึงนะครับ อ่ะขอบคุณที่ติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พี่จ๋าลงไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนขอบคุณติดตามครับผมสวัสดีครับ